หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ยังคงตราตรึงอยู่ในจิตใจของประชาชนชาวไทย ที่พระองค์ทรงห่วงใยประชาชนของพระองค์ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร ที่จะต้องประสบปัญหากับการจราจรที่ติดขัด จึงเป็นที่มาของการก่อสร้างรถไฟใต้ดิน ภายใต้การกำกับดูแลโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.กระทรวงคมนาคม ชื่อ เฉลิมรัชมงคล เป็นชื่อที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระราชทานเพื่อเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายสีน้ำเงินในช่วงแรก คือช่วงหัวลำโพง-บางซื่อ มีความหมายว่า งานฉลองเอิมความเป็นมงคลแห่งความเป็นพระราชา และพระราชภารกิจนั้น ได้ส่งต่อมาถึงอีกรัชสมัยคือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2562 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้นามเฉลิมรัชมงคล สำหรับส่วนต่อขยายทั้งสองช่วงอีกด้วย และวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงเป็นองค์ประธานในการทรงเปิดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เฉลิมรัชมงคล เขตบางแค กรุงเทพมหานครในการนี้ด้วย ในโอกาสนี้ ขอเชิญชวนประชาชนเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ บริเวณลานห้างเดอะมอลล์บางแค ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงิน สถานีรถไฟฟ้าสนามชัยบางแค วันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เวลา 17.00 น.